สวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเว็บ Mm88set นะครับผม วันนี้อยู่กับสล็อตค่าย PP นะ อะไรอะ มันไม่มีแบบ ค่อยๆไล่เบสไปแล้วกัน ต่อไป ตัวแพงสุดตัวเรือเนี่ยนะ แต่หลักๆก็อยู่ที่ปลาใน free spin เท่านั้น เทอร์โบไหม เทอร์โบแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เข้าเลยว่ะ4ตัวด้วย เอา เข้าเร็วอย่างนี้ เราจะได้เลิกเลย เฮ้ย คนตกปลา มาแล้ว บิ๊กวีน้อยนะ เอาว่า ขอสักพันพอละ คนตกปลาได้ เฮ้ย คราวนี้ได้เยอะ100 กว่า ยังบิ๊กวีนอยู่ คน ได้ มาแล้วบิ๊กวินทุกไม้อย่างนี้ มีโอกาสถึงพันอยู่นะ และขอ 100 ดอลลาร์เข้า เพราะว่าแจกด้วยนะ ได้แล้วได้คูณ2แล้วคราวนี้ โอ้พอได้คูณ2เงียบเลยปลาตัว200กว่า เฮ้ย มาเพิ่มอีกสักคนก็ได้ ไม่เพิ่มเลยอ่ะ อ้าว เงียบเลยอ่ะฮัลโหล ฮัลโหลคนตกปลา ฮัลโหลคนตกปลา โอ้โห เยี่ยมยอดจริงๆยังไงก็ไม่อัปเดตหรอก ไม่ได้เงินด้วย เปิดรอบสุดท้าย ไม่เข้าจบข่าว มาแรกๆเหมือนจะดีนะ อ่ะต้องไปต่อ เข้าเลยเหรอ เข้าอีกไหม ไม่เข้า ไม่น่าเข้า เฮ้ย หมด50รอบไป โอ้โห โอ้โอ้ไม่เข้าเลย สองตัวสองตัว โอ้โห เฮ้ย เราก็เงียบเหงาเลยคราวนี้ เข้าไหม อีกตัว อีกตัวนึง โอ้โห ผ่านไปเฉย ผ่านฉลุย เรียบร้อย หมด แล้วผมวันนี้ก็พอแค่นี้ผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ